กลับเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่าประวัติศาสตร์กับพวกเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของทวารวดี อยู่ลพบุรี-ศรีเทพ ไม่ใช่นครปฐมอู่ทอง จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ เมื่อพูดถึงทวารวดี หลายคนคงมีภาพจำจากประวัติศาสตร์กระแสหลักว่า เป็นชื่ออาณาจักรแห่งแรกและเก่าที่สุดในไทยราวปีพุทธศักราช 1000 นับถือศาสนาพุทธ มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมดินแดนที่ปัจจุบันคือประเทศไทย มีศูนย์กลางที่นครปฐม ทว่าอีกฝากฝั่งของวงวิชาการกลับไม่เห็นพ้องและคาดว่าทวารวดี น่าจะมีศูนย์กลางที่ลพบุรี-ศรีเทพมากกว่าที่นครปฐมอู่ทอง ข้อมูลนี้ปรากฏอยู่ในบทความ ทวารวดีอยู่ลพบุรี-ศรีเทพ ไม่อยู่นครปฐมอู่ทองในมติชนออนไลน์ซึ่งรวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอของนักวิชาการแวดวงประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่ยืนยันและชี้ว่า ทวารวดี มีศูนย์กลางที่ลพบุรี-ศรีเทพไม่ใช่นครปฐมอู่ทองอย่างที่เข้าใจกันมาตลอด ในบทความกล่าวถึงนักวิชาการมีชื่อทั้งสองคนได้แก่ พิเศษเจียจันพงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมศิลปากร และศาสตราจารย์ดร.พิริยะไกรฤกษ์อดีตอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อชื่อทวารวดีกับพื้นที่ที่ไม่แน่ชัด อาจารย์พิเศษเจียจันพงศ์อธิบายประเด็นนี้ผ่านงานทวารวดีเมืองที่ชุมนุมพระธาตุในนิตยสารศิลปากรปีที่ 61 ฉบับที่ 1 มกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2561 หน้า 49 ถึงหน้า 55 ไว้ว่าเมืองชื่อทวารวดีเป็นที่รู้จักในบรรดาแวดวงประวัติศาสตร์และโบราณคดีของไทยมาเนิ่นนาน ทั้งยังเป็นดินแดนโบราณอย่างน้อยก็ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำภาคกลางของประเทศไทยใต้จังหวัดนครสวรรค์ลงมา อย่างไรก็ตามยังไม่แน่ชัดว่าพื้นที่ใดคือทวารวดีแม้จะพบหลักฐานทางโบราณคดีที่มีรูปแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่นักโบราณคดีไทยยุคแรกๆเรียกว่า ศิลปะทวารวดี แต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าที่ตั้งของเมืองทวารวดีอยู่ที่ใดเพราะวัตถุโบราณเช่นนี้กระจายไปทั่วตามแหล่งประวัติศาสตร์โบราณคดีหรือบ้านเมืองสมัยโบราณที่ราบลุ่มแม่น้ำภาคกลางเช่นเมืองนครปฐมเมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเมืองคูบัวที่จังหวัดราชบุรีหรือแม้แต่การค้นพบเหรียญที่มีตัวอักษรคำว่าทวารวดีในเมืองโบราณอู่ตะเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทและที่อื่นๆ ก็ไม่สามารถใช้หลักฐานยืนยันได้ว่า สถานที่ที่พบเหรียญนั้นจะเป็นเมืองทวารวดี เพราะจำนวนวัตถุที่พบน้อยมาก ทั้งวัตถุชนิดที่พบยังมีขนาดเล็ก และสามารถพกพาไปได้ทั่วแดน ดังนั้นจึงไม่สามารถการันตีได้ว่า สถานที่ที่พบวัตถุจะเป็นเมืองทวารวดีตามไปด้วย เบาะแสทวารวดีในศิลาจารึกวัดศรีชุมจังหวัดสุโขทัย ผู้ทรงคุณวุฒิกรมศิลปากรคาดว่า ทวารวดีน่าจะอยู่ที่ลพบุรี จากการคาดคะเนผ่านหลักศิลาจารึกหลักที่สองอย่างศิลาจารึกวัดศรีชุมจังหวัดสุโขทัยในหลักฐานปรากฏเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ผู้ทำจารึกและเล่าเรื่องการเดินทางแสวงบุญของพระศรีสัทธาราชจุฬามุนีในพื้นที่ต่างๆมีตอนหนึ่งกล่าวถึงพระศรีสัทธาราชจุฬามุนีที่ได้เข้าไปซ่อมแซมปูชนียสถานร้างแห่งหนึ่งบริเวณทิศใต้ของเมืองสุโขทัยโดยกล่าวว่า ล่างแห่งที่ชุมนุมพระมหาธาตุเป็นเจ้าอันใหญ่ทั้งหลายตรทานเป็นป่าเป็นดงสมเด็จพระมหาเถรศรีสัทธาราชจุฬามุนีเป็นเจ้า ที่ตนเข้าไปเลิกให้กระทำพระมหาธาตุหลวงคืน พระมหาธาตุด้วยสูง95 วาไม่ เหนือพระธาตุหลวงซ้าย2 อ้อม3 อ้อม พระศรีราชจุฬามุนีเป็นเจ้า พยายามให้แล้วจึงก่ออิฐขึ้น7 วาสถายปูนแล้วบริบวรณะพระมหาธาตุหลวงก่อใหม่เก่าด้วยสูงได้102 วา ขอมเรียกพระธมนั่นแลสถิตเครื่องกลางนครพระกฤษ แปลความคร่าวๆได้ว่าพระองค์บูรณะสถูปพระธาตุองค์หนึ่งจนสำเร็จสมบูรณ์ และกล่าวถึงสถูปนี้ว่ามีขนาดใหญ่ซึ่งขอมเรียกว่าพระธม แปลตรงตัวว่าพระใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางเมืองของพระกฤษณะชื่อว่า เมืองทวารวดี โดยเมืองนี้มีลักษณะพิเศษคือเป็นที่ชุมนุมของพระมหาธาตุ ชุมนุมพระมหาธาตุคำใบ้สำคัญชี้ทวารวดีอยู่ที่ลพบุรี อาจารย์พิเศษระบุด้วยว่าคติเกี่ยวกับการชุมนุมพระธาตุเป็นความเชื่อที่สืบต่อกันมายาวนานถึงสมัยธนบุรีรัตนโกสินทร์ มีบันทึกอยู่ในหนังสือพระราชวงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาและฉบับอื่นๆโดยมีเรื่องเล่าในหนังสือพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาตอนหนึ่งว่าครั้งหนึ่งขุนนางผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง นำหนังสือที่เขียนบนใบตาลมาถวายพระเจ้าตาก อ้างว่าเป็นของอธิการวัดใหม่ เชื่อว่าเป็นพระพุทธธรรมนาย มีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ในพุทธศักราชร่วงได้ 2320 จุลศักราช 1139 ปี พระนครบางกอกคือกรุงธนบุรีจะเสียแก่พม่าข้าศึก ให้เสด็จขึ้นไปอยู่ณเมืองละโวคือเมืองลพบุรีเป็นชุมนุมพระบรมธาตุตั้งอยู่ท่ามกลางแผ่นดินไทยข้าศึกศัตรูจะทำร้ายไม่ได้เลย จะเห็นได้ว่าทั้งสองเมืองนั้นเชื่อมโยงกันด้วยความเชื่อเรื่องชุมนุมพระมหาธาตุหรือชุมนุมพระบรมธาตุ ทั้งหากย้อนดูในเรื่องโบราณสถานหรือวัตถุก็พบศิลปะทวารวดีจำนวนมากด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงอาจสันนิษฐานได้ว่า ทั้งสองเมืองนี้มีความเชื่อมโยงกัน และสถานที่ซึ่งเป็นที่ชุมนุมพระมหาธาตุ ดังปรากฏในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่สองหรือจารึกวัดศรีชุมก็หมายถึงปูชนียสถานเก่าองค์หนึ่งที่มีอยู่ในเมืองละโวหรือลพบุรีซึ่งก็คือเมืองที่ยืมชื่อเมืองของพระกฤษณะ มาใช้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เมืองทวารวดี ทวารวดีอยู่ในเมืองศรีเทพ ด้านศาสตราจารย์ดร.พิริยะไกรฤกษ์เสนอความเห็นผ่านเพจมูลนิธิพิริยะไกรฤกษ์ ว่าทวารวดีน่าจะมีศูนย์กลางที่เมืองศรีเทพ แม้ว่านักวิชาการหลายคนจะมองว่าเมืองแห่งนี้น่าจะไม่ใช่ศูนย์กลางของทวารวดีก็ตาม เนื่องจากศิลปะวัตถุโบราณที่พบส่วนใหญ่ ไม่ได้สร้างขึ้นในพุทธศาสนาแต่เป็นเทวรูปที่สร้างขึ้นในศาสนาพราหมณ์อย่างพระกฤษณะพระวิษณุ ทั้งสี่เทพยังตั้งอยู่ในแม่น้ำป่าสักห่างไกลจากแหล่งโบราณสถานสมัยทวารวดีอื่นๆที่ตั้งอยู่ในบริเวณอ่าวไทยแต่ศาสตราจารย์ดร.พิริยะได้ให้เหตุผลว่า หากเราวิเคราะห์ตามหลักทางประวัติศาสตร์ศิลป์จะเห็นว่าศรีเทพเป็นโบราณสถานที่เป็นโบราณคดีแห่งเดียวที่พบเทวรูปพระกฤษณะเทพเจ้าในลัทธิไวษณพผู้สถาปนากรุงทวารกาหรือทวารวดีด้านข้อมูลทางประวัติศาสตร์ก็พบว่า ทวารวดีเป็นเมืองของพระวิษณุ และเป็นชื่อของกรุงศรีอยุธยา หรือกรุงเทพมหานครบวรทวารวดีศรีอยุธยา ส่วนเรื่องภูมิศาสตร์ศรีเทพยังตั้งอยู่บนแม่น้ำป่าสักซึ่งปลายน้ำอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาถิ่นฐานเดิมของชาวสยาม เพราะฉะนั้นศรีเทพจึงน่าจะเป็นศูนย์กลางของทวารวดีราชธานีแรกของสยาม ขอขอบคุณแหล่งที่มาศิลปะแม็ก .com แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ